อกเอย เมียเคยทำกับข้าว เย็นเช้าตกแต่งบำรุง พอกินได้เหมือนใครเมื่อไรนา ผักปลากินสิ่งละน้อยน้อย ข้าวหวานวันละสามเวลาเหลือ ยังไม่ใคร่มีเนื้อขึ้นสักหน่อย จะไปกินดิบสุก ทั้งบุกกลอย ไม่อร่อยรสชาตินั้นจืดจาง